เพื่อนกูมายามกูนี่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 เห็นบ่นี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 ่
เห็นบ่ประพายนี่
นี่ นี่นี่พุทธพายเลยดิตู้พายเลยนี่เด้อนี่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 เห็นบ่นี่
เชีย เออ โอ้ มันว่า
นี่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่
มีแต่จะคายูทูบทั้งนั้นนะ
ว่า
เออททีมงานกูแล้วนี่นะมึงก็สิออกคือกันเลยเด้อกับปูนี่เด้อบ่นี่นะนี่ เห็นแล้วบ่นี่นี่
เออ
เออ
มันจะห่วงน้ำมันมันยิงนะหาผู้ใหม่โลด
มึงจะไปห่วงน้ำมันมันยิงนั่น
เอ้ย
เอาอีใดก็มีคือกันโดดเอาของหนังเบิด
นั่นน่ะ
แม่เขาอุดบ่อยากเนาะ
อืม
เห็นว่ามีข่าวข่าวยูทูบนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
มึงว่าว่า มันมีมีบ้านอยู่ชามหลัง เออ เออ แล้วกูก็บ่ได้แต่เบอร์โทรมันคันกูได้เบอร์โทรมันกูจะโทรถามเบิ่งอืมอันบักดมมันเฮ็ดบ่ได้บ่เจ้าจังปะกูสิถามแนวนี้
อืม
คันว่าเฮ็ดบ่ได้แล้วมาหาตู้ก้อนพี่กูสิเว้าสินะกูสิบายคอมันเบิ่งอันเรื่องมันยิงนี่นะ
เออน่ะ
อืมของอันนี้ลืมแม่ได้ดม
เออ
ของกูนี่ลืมแม่ ป้าฮอดพ่อ ป้าฮอดเอื้อยฮอดน้องก็ได้พ่อแหละนะ
ปาด
เออค้างอ้อยอ้อยรถหักไม้กูคนใช่แล้วนะ กว่าดอกไม่งอดตอด
ตามเลยไปแม่บอกมอดนะไปโรงพยาบาลคอยนอนนำมันนั่นน่ะสู้บ่ได้เบ่ง
เออ <laughs> โยเขาไปนอนห้องห้องบานบัดที่ไปนอนนำเขาช้ำอีกหมอนี่ช้ำหมอนี่นั่นเข็มน้อยก็ชัก เข็มใหญ่ก็ชัก
มา
เอ้าโทษยังเฉียว
น้องขอโทษขอโทษครับ
กูช่างแนวหนึ่งบัดไปช่างเอาแนวหนึ่ง
เออ
ไม่กูนั่น
ขอโทษ
เมียกูได้
ข้อยว่าบ่ได้ดอกบัดนี้ข่อยสิพาข่อยสิพาไปซื้อเอาอยู่ห้านพุ่นจังสิได้
เมียกูได้ช่างได้ ตู้ ตู้โฮมนี่ช่างว่าเอาธรรมดาว่าจะ
เออ
ธรรมดาคือเป็นไหนว่าจะนะ
ไปซื้อเอาอยู่ห้านเอาปกเอาโหลดมันจังสิได้สิได้เงิน
บัดเอามาแล้ว
ก็ว่า
โอ้ยคอยว่าสิ
บ่ของเห็นเขาเฮ็ดเนาะก็ว่ามันสิงามมันน่ะนะเขาก็ได้ว่าเออเบิ่งข่อยสิ
สิได้เงินพอเด้ตู้โฮมเอ้ยคอยว่าคืนนี่นั่น
โอ
สั่งให้เพิ่นว่า
จะอันช่าง้มานั่นก็ให้มันถือกับ
นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยในทงเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากไล่เขาก็ได้ว่ามาสั่งบัดมาสั่งแต่ว่าคือกันกับหยัง
คอยแหน่ คอยอยากคันคอยถือไปอัน งานดอง งานบุญเขาหัวนั่นยันเหนียวเต็มชิ้นเขา
โยนมากันหัวเหมือนกัน
เออเออนี่นี่
มันว่าคันใจนี่ผู้ดีได้ไปงานไปงานผู้ดีเขาสิเหี่ยวใส่สิน
เออนี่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 เชี่ยวนี่กูใช้มึงใช่เด้อนี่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 คือพ่อเชี่ยวนี่นะนี่
ป้าห้อยกว่าพระเอกนางช่องเจ็ดบาทนี่
เออ ยันเขาหัวทุกคนเนี่ยนะนะ
ผู้ดีเขาสิเหี่ยวใส่สิน
พระเอกนางเจ็ดกับปานบาทนี่
เจ้าว่าทุกวันถือยังมาน่ะนะ
แม่ควร
สมัครแค้นพี่น้องบาทนี่หัวอดหัวบ่ได้บางแน่นะ
ฮะ เออ
ว้าว
มันก้มลงมันตกลงเจ้านี่นะนี่ตกลงมันจะหัวนั่น
นะ
เอาแล้ว ทุกคนถือยังนี่มานะ
เอาแดใช่
เออ
กลัวเขาตลกบาทนี่
ใช่นี่ธรรมดาแม่นบ่แหละ
เนาะ
ลบลบลบบ่ใช่
แม่นบ่แหละ
กลัวเขาตลกว่ะ
ลงบ่ได้บาทเท่านี่
แค่ก็กวบลงมาฮอดพี่ก็ว่าคือถือหมวก
ขี้ได้ก็ให้มันลงฮอดกะงอนก็ใครแหน่ก็ว่าอันนี้เราว่ามามุกกบ
คอยนั้นอยากได้อะคือคอยถือหมวกนี่
อืมจะได้ยาว
เออคอยละบ่อยากปลดไปงานแก้วงานดอนฉันที่นะ
พ่อใหญ่ไปงานดอกมันสดเหล่ามันอยู่ตรงลูก
เขาว่า ขอโทษเด้อบริษัทเด้อนี่บ่แม่นว่าคอยประมาทญาติทานดอก
เอามาโปกใส่แต่กระหม่อมเนาะมันสิไปได้จังไหนก็ว่า
หมู่เจ้าได้เฮ็ดได้ชำนี้ก็เฮ็ดไป บ่แม่นว่าคอยในประมาทหมู่เจ้าดอกหมู่เจ้าเฮ็ดได้ชำนี้ก็เฮ็ดไปเนาะเชียวเนาะเออบ่แม่นประมาทอันบริษัท
เขาตัวเงินมึงเขาว่า
เออคอยนั่นอยากให้มันคือหมวกนี่อยากให้มันคือนี่นี่เชียว
บ่กี่ได้กันมันลงใส่กะงอนกับใครแน่ก็บ่ว่าให้มันเออ
นี่นี่นี่ ชบลงว่าทีเชียว
เออทุบลงให้มันเหาะ
ชบปึ๊บลงมาเนาะนี่นี่นี่อยากให้คือวันนี้ใครแห้น่
โอ
ก็เห็นเขาซุบจังซั่นเนี่ยก็ขอยสิสั่ง
อ่า อันนี้ละพกแต่หน้าภาค
อันนี้มันฉันนะฮะ
เออบัดนี้บัดมาสั่งน่ะว่าเอาจังสี่มา
ลาดนี่ มันคือบกคักปานไหนฉันนะ
เป็นไงพ่ายแบ็กไซด์แล้ว
เอาเบิ่งพอตุพายใส่ดู
คอยเราไปกินแก้วกินดองมันบอก
เออคือนะตุพายเด้อคือเด้อคือเด้อ
คือเลย
คือนี้ตุพายดิ
ใส่ใส่ใส่
คือเลยเชียวมึงก็บ่มักบ่เชียว
บ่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 
อันนี้หันเชียวก็ยังบ่มักทุกพายนี่
โอ้
ว่าที่ที่หัวนี่
เฮ็ดได้ฉัน
คนคนใหญ่พ่ายใส่มันคือเนาะ
บ่แม่นว่านั่นดอก
เออพอใหญ่พายเออพอ
อัน
เราเราหัว
ตุพายแล้วหัว
นี้นั่น
น้อยได้
น้อย
เราหัว
อัน
นะ
น้อยเราใส่มัน
นี้นะวัยรุ่นเขาใช้นั่น
แม่นเลย
โอ้ยวัยรุ่นเขาบ่ใส่ผู้แล้วนี่ฮะ
บ่ไปรุ่นก็บ่ได้บ่
ฮะ
เขาใส่สีแดงหมดวัยรุ่น
พอนะ อืม
อันนี้เห็นบ่หัน
เด็กน้อยอันเออเด็กน้อยอัน
วัยรุ่นเขาก็ใช่ เขาชื่อนะ
ห้าหกปีแม่น
ไปไปใส่บ่
สองแสนหกขวด
เขาให้เขาเห็นไปใส่บัดนี้
ฮะ
เสียของสองแสนหกก็ยังว่าข่อยว่า
เออ ช่องแชนหกก็เชียร์นั่น
อ๋อ
เออบ่แม่น
เอาเงินมากินตู้เรา
ก็จะว่า
ธรรมดา
ได้ว่าเนี่ยนะ
ข่อยว่าโอ้
ได้นี่นะ
ก็จะ
ไม่ยอม
ลูกป่านจะคู่ชื่อหวีบัดนี่
คันข่อยไปเอาเองข่อยแค่ทายเบิ่งก่อนโลดคันบ่ได้ข่อยก็บ่
กินเด้อเนี่ยหลานเด้อ เด้อเด้อบ่แล
โดย
เอา
กินได้นี่ใด
โดยโดย โดย
อันนี้เพิ่
เจ้าได้
โดยโดย
นน่ะ
ถือมานี่นะเออ
กินกินพ่อใหญ่กินกินกิน
เชียวกับบ้านนี่ตู้พายนี่มานี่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 เชี้ยวพายแล้วนี่
โอ ตัวเฉียวผักเฉียวเพลงไงเนาะเนาะ
เออบ่แม่นว่านั่นไหนนี่มา
เออโดยโดยโดย
อาจารย์หกเนาะหัวว่าซั่น
เออคอยจังว่าโอ้ยบริษัทนี่เฮ็ด
ยาคู่ชื่อหวีกับบ่ปานไปเนาะประตู
จะมา
อันนี้
บ่ถือ
ทอดเขากำ
อันนี้ห้าหกปีหันแม่นอยู่ใส่แม่นบ่ล่ะ
ไปว่ากวบลงมาให้มันพี่
เออแม่น
เอออันนี้คนใหญ่โอ้ยก็ว่ามันก็เฮ็ดคุณหายโพด
คัน คันคือว่าบริษัทเลิก จัวปั๊บนี่เลิกขึ้นเห็นเห็นผมธรรมดาเอานี่นะ
อันนี้มันชัน
บ่เพิ่นซุบแล้วเพิ่น
อันนั้นถือ
นะว่ะ
ก็เลิกเบิ่งหา
อันนี้
มันชันมัน
กวบลง
สินะข่อยก็ละว่าเห็น
ยาวเลยนี่นึงนี่
อันนี้
เห็นเพิ่นเฮ็ดจังซั่นแล้วข่อยว่ามันมันคือมันบกเบิดจังซี่
ปก ปกแต่ ขมอบนี่ชื่อๆ
ซ้ำเราเกียนกระโปะนะผมกระโปะ
เออ
เนาะ
คอยนั่น
พอตู้ก็ว่าโอ้ข่อยอยากได้เว้ยแบบนี้เออเบิ่งข้าจะอยากได้ข่อยสิสั่งข่อยว่าสินะก็เลยมาสั่ง
ไปแก้ไปดอนคอยก็บ่จะปลดออกคือหมวกนี่เป็นบ่ คันคือหมวกนี่โอ้ย ตู้ก้อนปลดออกแน่คอยละปลดออกนี่นะ
ว่าสั่งก็ได้คือสิตา
โอ้ยคันว่าเจ้าถือนี่ไปบัดบุญบัดดองนี่เจ้าสิเที่ยวแต่เก็บอันนี้แล้วกลุ่มหันกลุ่มนี่ก็ตกบ่ได้เฮ็ดหยัง
เขา เขาเยี่ยวใช้ชิ้นแล้วนี่นั่น
เขากะจิหัวเจ้าน้ำตาแตกตา
เออแม่นคัก
เขาว่า
แตนอีกเออ
แล้ว
เอาทุกคนถือยังมานี่นะนี่ เออ
อย่ามัน
แต่ซุปไปเขาก็ยังสิหัว
อย่ามันตกใส่
เขาเยี่ยวใช้ชิ้น
เลย
เอ่อแกงเพี้ยแกงเขียว
แล้วนี่ได้นี่นี่
รู้
เพี้ยนะ
อ๋อ
อืม
เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดทอดไปช้างหัวเจ้านะ
เออ เขาชื่อหัวข่อยนั่นมดมดคนในบุญนั่นเดียวข่อย คนในดองในหัวข่อยผู้เดียวนั่นแม่นบ่เชียว
มากูจะถามมึงใครเป็น
คันว่ากวบลงมาพี่นั่นเออเออธรรมดานี่
บ่คันว่าจักจักสิโอ้ยผู้ใดสิไปเอา
เว้าเชียวเว้าบังบ่
ใครเป็นผู้ซื้อ
ข่อยนี่ละสั่ง
หาเด้เมียข่อยได้สั่ง
ก็ได้มึงซื้อ
เอามาให้แน่เอามาให้ทุกก้อนแน่เราอะ
บ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นเออข่อยอยากได้จังซี่นะเพิ่นว่าคือมันสิสำบายข่อยก็เลยว่าเออเบิ่งคันจะอยากได้ข่อยสิสั่งนะ
เชียว อืมของธรรมดาเมียข่อยว่า มันบ่แม่นธรรมดาธรรมดาต้องมันมันมันมีอันนี้นะ
ของมันมันแบบมันซุบลงแล้วเด้ซุบลงฮอดพี่เลยเด้
คนเฒ่าให้เหตุตามคนเฒ่า
คันยาวยังว่าเขาจะตัดเอา
แม่นบ่
เออ
เออ
ซอยเอาอันนี้มันสั่นนะ
ข่อยเห็นเพิ่นซุบลงจังซี่นี่ปัดจังซั่นจังซี่นะข่อยละว่าเออข่อยสิเอาแบบนั้น
เออคอยนะคนเฒ่าแล้ว ให้มันลามลงมาแน่ธรรมดาหัวคนเฒ่า
บัดเพิ่นเอามาให้มันโดดน้อยจังซี่
แม่นละว่าเนี่ยหลาน
ไผสิไปใส่ไรคันเด็กน้อยหาหก
แม่นบ่เชี่ยวกูเว้านี่
เออแม่นแล้วมันก็มึง
ปีแม่นติเนาะ
คือมึงนี่
เพราะว่ามันก็เฮ็ดคุณหายโพดเพราะว่า
ขอโทษเด้อเชียวเด้อกู
โอ้
ถือบ่เชี่ยวมึงนี่
สุภาชัยคือไดมึงเนี่ย
พ่อใหญ่พ่าย
เออจะคือจะ
เออ
หัวน้อยเนาะ
ได้เรานะ
เออ
หัวเราน้อยเออ
ธรรมดาอยู่ได้เรานะ
พอดีพอดีเลยเอาหัวน้อย
เราหัวน้อยอันนี้แล้วก็หัวน้อย
ว่าวัดขี่รถไปก็บ่ลงขวา
ก็มันลง
ขอย่างไปก็ยังตกลงอันนี้น่ะ
หัวเราหัวน้อยมันก็คือนั่นดิมันก็คือแหน่มันก็
มันมอนได้อันนี้เนาะ
เออมันมอน
ปกมันก็หุง
เอากาวช่องหนาแล้วแปะใช่
อืม
อืม
มันก็หุงบัดนี้
มันต้อง
ติดไปเลยบ่ว่าแหละ
หัวประตูมัน
มันบ่
แม่แหละ
ก็ใหญ่
ถึก
ใส่กาวช่องหนา
นี่ไรเหี่ยว
นะ
อืมอันเดี
เออนี่
นั่นแล้วอ่าซุปเจ้าหากหากประตูซุป
เอามึงใช้รถ
เขา
บ่ได้
เออ
ต้องทุบ
ดอก
มึงใช้รถเออ
พี่ได้
มึงใช้รถ
เออเออมีอะไร
ใส่ลองเบิ่งดูสบาย
มึงคิดพึ่งออกในก็
เออมันมี
ฮะ
ใช้รถเชียว
สบายใส่ลองเบิ่งดู
มันบ่พกลงมาพี่ดอก
โม่แล้วเนาะ
หาด้านน่ะมีบ่นี่ ผมเก้ามึงอันนี้น่ะอันมันผมอันนี้ลงมาฮอดพี่
มึงก็มาช่างเขาเห็นเนี่ยนะ
จังถึก เอา
ไผจักว่าเพิ่นสิเอาจังสี่มาให้
เขาก็บ่เคยเชียว กูบ่เคย
มันน้อย
บ่มีแบบมันนะ
ช่องแชนหกสิบพันพุ่นนี่
พวกนี้นะเขาใส่อันบู้ซื่อๆ
บ่มีแบบบ่มีตัวอย่างให้เขาเบิ่ง
เออ
ตัวอย่าง
อาชุบวัยรุ่นนั่น
เออคือวัยรุ่นถึกวัยรุ่นพระเจ้าที
ทึกอันนี้เนาะ อืม
กินปีใหม่หรือจะพอดเดือนหาอันสงกรารเนาะ
เออเออทึกเชียว
อันนี้นะมันมันบ่แมนว่า
กูน่ะบ่อยากชบอันนี้เชียวนะหนานี่
บ่คันแบบเพิ่นสุกมันมันลงฮอดพี่เด้มัน
เอ้าก็ลงแล้วคืออัน
เออแม่น
นี่
อ้ายชื่อของคอยนะมันพกพี่เนาะ
เออ มันก็ปกฮอด
เอออันนั้นทึกเชียว
เออ
อันนั้นทึกอันนั้น
อ้ายก็ซื้อให้นะมันถือกันนะ
อืมไอ้ายมึงชื่อดึก
เออผมปลอม
ไอ้ายนั่นเออผมพร้อมนะเออ
ใส่ผมปลอมโบราณนะนะ อันนี้พวกวัยรุ่นเขาที่อัน
อันเดียวนี่บ่บ่บุญ
เออพวกวัยรุ่นน่ะ
หืม
อันเดียวนี่บ่
กูจังว่า
อะไร
เชียงเงินสองแสน
สองอัน
อันเดียวในสองอัน
ห้า
สอง
ฮะเลออันหนึ่งนะ
อืม
อันหนึงก็คือกันนะ
เบาแหล่
คือ
อันนี้เอา
แบบเดียวกัน
กันเบิดสอง
กับเช้านี่บ่ทันมานี่
ยี่ห้อเดียวรุ่นเดียว
คอยช่างนั่นเมียคอยได้ช่างให้คอยได้
จะว่าเขาว่าโอ้ยข้าจักจะสิเขาบ่สั่งแม่มันให้มันเสียเงิน
บ่แม่นคอยช่างได้เชียว เชียว
ฮะ
ดอกเขาว่า
บ่แม่นคอยได้ช่างนี่เมียได้ช่างให้บ้าเมื่อนี้อันน้องเจ้าลงแล้วจันอันเมียคอยเว้ากับคอยได้น้องเช้าก็สิลง <laughs> คอยหัวคอยหัวคอยสิไปหยอกน้องเช้าคอยว่า เจ้าได้ผัวแล้วบ่หรือบ่กูสิว่าที่นะ
บ่
อืม
มึงชาบังบ่มีผัวบ่
บัดนี้
มีแล้ว
บางเมื่อหันข่อยไปพาเพิ่นเดาะซื้อ
ก็แล้วบ่มีพ่อเอากูเป็น
เออ
อยู่
น้องเคยเป็น
หากกูชี
อยู่พุ่น
หยังจ้ะ
เราเบิดตาเดียวเนาะ
ว่าหยอกแล้ว
เออ
คันมาไปตลาด
แล้วบ่น้องสาวเสียเป็นนั่นไม่ห้ามไม่มาว่าเอาน้องเคยเอาเสียเป็นน้องเคยก็ได้
โอ้บอ มีผัวอยู่กูหากชีว่าหยอก
ได้จ้ะ เออ
เอาเจียวเป็นน้องเคย
ถามแล้วแต่ว่ากูบ่ถามว่าสิถึง
เราเสียเป็นลุง
คันว่าสิถึงอันเนื้อถึงจริงก็
น้องเคยเนาะ
กูจะถามว่า
น้องเคยแม่นอยู่
เจ้ามีผัวแล้วบ่เนี่ยน้อง
แล้วเป็น
ยันมันลงมือ
เออ มันลงแล้วบัดนี้เออกันคันมันว่า โอ๊ยข่อยยังบ่ได้มีผัวแล้วไอ้ข่อยสิบอกผัวมันโลด
นะ
อันเมียเจ้าน่ะบ่ชัดชื่อเด้อข่อยสิว่าชี้เดียว
โอ้
นี่
โอ้
เออข่อยไปตอกเมียเจ้าแล้ว เออจักชี้ได้เชียวกูบ่แม่นกูที่ว่าอยาก
น้องนี่โหตายแล้วก็เนี่ย
ก็อยากหัว
อยากถามมันอยากยอกใหญ่กับน้อง
ก็ก็เว้าตลกตลก
ใจมันจะได้ไหลเนาะ
กูดอก เออจังชี้ดอกเชียวเอ้ยกูสิว่านั่นนี้ แต่ว่าบ่เป็นแต่น้องกูผู้อื่นกูก็สิไปหยอกคือกันกูเขาเห็นกูในบ้าน
เอามาเสียเงิน
โอ้จนขี้แตกขี้แตนกินดิ
น่ะเมียกูนั่น อืม
เมื่อยดิ
จังชี้นะเชียว
เมื่อยโหผมเพิ่นดิ
ฮะ
เออ
เมื่อยโหอีโมเพิ่น
คงเขาบ่จื้อเลยเนาะเชียว
กะแล้วเมื่อยหัวก็อีโมก็ย่าว่าพอเขาไพ่ว่านี่เอามาใส่แล้วก็หัว
บ่จื้อแล้วเว้าหยังก็ได้เนาะเชียวแม่นบ่แหละ เออ
ว่าโอ้ยก็ว่าตายสิแท้
กูสิลงไปบัตรที่ช่องนี่กูสิลงไปเอามาอยู่ง่ายเมียกูนั่น
บ่คันบ่อันนี้ก็สิพาเขาไปซื้ออยู่ในตลาดเซโนเอ่ออันนั้นเอาเองโดเออเฮา
อ๋อห้างขายยาก็มีห้างขายยา
เมียบ่ได้หย่าแล้วนี่
ห้างขายยาก็มี
อ่า บ่แลเมียคอยบ่ได้หย่า
เอาตัวยาวๆนะพ่อใหญ่
เออขอโทษนะเชียวเด้อขอโทษ
นะ
เอาเอายาวๆเลยนะ
เออเออเออ
เออ
ยาวก็ตามเมียคอยสั่งได้คอยสิเอาไปนั่นนะ
เอาทางเว้าเนาะก็อยากให้งามแต่ไผสิอยากให้ขี้ได้เว้ย
อืม
เดี๋ยวดิ
เมียบ่บ่อยากคนอยู่ได้ได้
เออ
เอามาก้อนจะไล่มามาทำเนาะ
เมียมักงามก็กระจิบเอาตาม
แต่แต่บ่บ่บ่อาบน้ำยังคุ้มให้อาบต้มให้อาบพอ
โอ
เมียเมีย้กูต้มน้ำให้อาบได้เชียว
ย ตูจานไปอยากอาบน้ำบ่
บ่
ตายนี่อาบน้ำนะบ่เชียว
บ่ได้
ฮะ
ข่อยบ่มัก
มึงจะตายนี่หนาวทำนี่บ่
โยกหนาวแล้วกู
บ่ได้เด้
โอ้ย
เท่าแล้วอะหนาวเชียว
ข่อยบ่เอา
เท่าตายมึง
บ่
ได้ข่อย
มาทำกูทำยังว่าที่เท่า
เฒ่าก็อยานะ
โอ้ก็บ่จำแล้วมึง
หน้าบ่งามก็อยาว่าแต่มันเอิ้นเกี่ยงมันงามเนาะ
แม่นความเล่า
แม่น
โอ้ยก็บ่จนเด้ข่อย
ได้
เขาบ่มักฉาบมักขาว
มึงอืม อืม
ก็แม่นแล้วตัวพะว่าหาเมียต้นน้ำให้อาบโอ้
โยกกูเนี่ยบ่แล้วเท่าแล้วเนี่ยได้ก็อย่าหัวหามันแล้วเชียว
ก็แม่นแล้วกับมึงนอนผู้เดียวมึง
อ่า เนี่ยได้ก็อย่าคำเลยนอนเชียว
ทำน้ำมันน้ำจะไหลลงไปนอนในโลกโอ้ไปนอน
อืม มึงบ่ย่านก็ย่าน
โอ้ยแล้วต้มเออต้มให้อาบคู่มือ
อะเมียมึงนั่น
ฮะ
เด้อข่อย
ก็ชิชัญญากับเมียกับเมียมึงโลดก็ได้เชียว
เอางานอะไร
เรื่องเมียมึงน่ะ อืมชัญญาโลดก็ได้กับตู้ก้อนนี่
โอ้
อืมพันผู้เช่นเชียวตู้ก้อนนี่คัน
โอ้ยเนาะพอตุไฟเนาะ
บ่เป็นกูขี้คุยได้เชียว
บ่ บ่อันนี้ดอกเนาะหาใหม่โดดเนาะ
ให้แม่ใช้ฮีเมียโลกก็ได้เรื่องผู้ชาวนี่กันกูมัก
หาใหม่โดดเออ
พัง
อืมอย่าเชียวอย่าหาใหม่ คือกูนี่
อืม
มึงนุกพ่อฉันคือกูนี่เชียวพ่อละอืม
เพิ่นเว้าจังซี่ผู้ชิดพรก็เว้า
อืม
ปะแล้วบ่ให้เอา
อืม
มันบ่มันบ่ยืนอันนี้เก่านะ
แม่นแหละ
นั่นดิ
หนีจากบ้านบ่ให้ขึ้นเมื่ออยู่บ้านเก่า
เออ ตาย
อายุสั้น
เออเออเนี่ย
เรื่องเมียกันไผป้าและป้าไปโลดป้ากันละว่าเนาะ
นี่ อ้าว
ขึ้นเอากันนี่มันบ่มันบ่ยืนเพิ่นว่า
บ่มันบ่ยืนไป
จังว่าบ่ได้คิดแนวนั้นนะ
อืม
คำว่าป้าได้ก็ป้าได้ได้เนาะ
อืมไปแล้วก็ไปไป
ใครยินให้มันนะแม่นี่นะ
เอาใหม่ไปเลยเลย
เอาเอามามามา
ในไหนเจ้าน่ะยินจะให้คอยผู้เดียวเนี่ยบ่
มันบ่แม่นนะมันบ่แม่นแม่นแดนเฮาแล้วหาเอา
หมอยินไปเหมือนคือ
เห็นบอก
อันนี้
กัน
เออ
เพิ่นก็ย้ายบ้าน
บ่ทันฮอดก็ว่าบ่ทันฮอดขอโทษน้องมัน
ย้ายบ้าน
เอาเอา
คอยจะว่านะเขาไว้คอยอยู่บ้านป้องแน่
โอ้ยพอแล้วกินหลาย
เชียวเชียวเชียว นี่นี่นี่
จะใช้ความมึง
ตู้นั่นเมาแล้วได้น่ะ
กูกินแล้วนี่ยังมึงกูจะบอกกัน
ที่ย่านยังคุณกินมันหันก็ได้
เอาชนกันเอาชนกันเอา
ขอโทษ ขอโทษ
วันนี้นี่ชนกัน
นั่นให้ชนกัน
เชี่ยวกันเลย
เด้
บาดนี่แน่
ชนกัน
พอแล้ว
นั่น
ได้เชียว
เอ
แน่
อ
อยู่ดีไม่แห้งได้เที่ยว
บาดนี่นั่นนั่นนั่น
ชนแก้ว
อยู่ดีมีแห้ง
ให้กูได้เมียให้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 กูได้เมียเฒ่ามันกูบ่เมียหนุ่ม
หักแพงกัน
กูได้เมียเฒ่าอ่ะกูเอาแล้วเมียนุ่ม
บ่
ไม่นะ
มึงบ่เอาได้ฉันไปเท่ากูนั่น
บ่บ่ได้กูจะทำนี่แหละ
บักขามึง บักขามึงมึงบ่เอาดอก
เอาเด็กน้อยเอาเด็กน้อยข้านป้อนเข่าเขาเจ้า
เอ
น่า
นั่นเด้
อเด้อ
ก็เอามัน
เอาเท่า
เอามันป้าเข่าแล้วพุ่นแล้วเชียว
เออ
ว่าเอาเมียผู้สาวสำในงัวสิบแม่เอาเมียแก่สำได้แม่สิบคนเนาะ
อืม
นั่น
เอาอยู่ที่แปดเชียว เอาอยู่ที่แปด
มัน
พอแล้วทำนั่นนะ
มันน้อยโพดหมดเอากว่านี้
เออเอากว่าหันบอก
เอาสิบสามสิบเจ็ดบ่
โทษเด้อโทษเด้ออย่าหลานเด้อ
เลยเลยเลย
อืมมึงคักแน่แล้วก็ปู่ได้
เอ้า
คักบ่เฉียวมาจับมือมาเฉียวมา
จับตายลายเถื่อนแท้
เออมา
อืมจับหลายเถื่อ
จับมือคนละพ่อแล้วเชียวเอ้ยอืม
มื้อนี้อย่าลืมอาบน้ำเด้อ
เออ
เออมือ
ต้มแหน่เมื่อนี่หนาวจับ
เที่ยว
มือเจ็ดคำนะเชียวบันนี้
บ่หนาวดอกมื้อนี้
แฮมเจ็ดคำนะมันนี่มือแปดคำ
เอาแล้วแม่นบ่ประตูสิบเอ็ดแต่ว่ามื้อนี้
มือวัดทิศได้มันนี่เลย
สิบเอ็ดได้มื้อนี้ได
บ่
ฮะ
สิบเอ็ดได้มื้อนี้
แม่นเจ็ดคำอะ
เจ็ด
ฮะ
แฮมเจ็ดคำ
เจ็ดคำมื้อนี้
มื้อนี้หันใด
แฮมเจ็ดคำใดเบา
เออ มื้ออื่น
แม่นนะ
เอา
แปด
เจ็ด
แล้ว
แม่นนะมาเที่ยว
คำใด
แม่นบ่
เจ้าชุความใด
แม่น
ความเดือนความปีใด
คือบ่เห็นได้ยินเสียงตีกลองยัน
บาทุ
เจ็ดคำมื้อนี้มื้ออื่นแปด
เมียคอยนี่เป็นชิ้นตั้มข้างใด
แม่นแม่นนั่นมันเที่ยว
อืม
มือบุญ
เล่าถือว่าชิ้นแปดผู้ใด
มือบุญบ้านเฮาเมื่อวานนี่สิบคำ
สิบแล้วเจ็ดคำมาเนี่ย
แม่นบ่
มื้อนี้สิบเอ็ดคำแฮมสิบเอ็ดมื้อนี้นะ
เจ็ดคำยังว่าอยู่
แน่ ฟังคักๆเด้อ
ฮะ
เจ็ดคำมาเนี่ยนะ
แม่นบ่สานุก
เบิ่งนะ
มันยังมันสิฮอดที่แปด
เขาเจ้ามาเขาเจ้ามาแผ่บุญน้ำคือว่ามือ
บ่
ฟังฟังฟัง
แฮมเก้าคำห่อข้าวต้ม
เขาเฮ็ดบุญนี่ เขาเฮ็ดบุญอยู่บ้านน้อยน้องโจรนี่มือเจ็ดคำมันนี่
ไม่เที่ยว มือเจ็ดคำนะบุญนั่นพระพ่อพระลายก็ว่าวนะ
เอาแล้ว
แม่นบ่วะ
เอาแล้วมือเจ็ดคำได้เขาเฮ็ด
เอามานี่นะจะ
เขาเฮ็ดแจกได้บ่นี่ได้
ที่ที่เอ็ดคำนะจะถึก
มือนี่มือแปดคำนี่เขาทอดทาน
มันแม่น
คอย
ก็
บ่วะ
กระพังเขาเขา
มือเขาร่วมศีลมือซื้อนั่น
จานจาน
มือซื้อมือหนึ่งน่ะเขาร่วมศีลมือเฮามาหาอันพ่อเฒ่า
ตายแล้วบ่จานนะ
ถามมึงดูเชียวใช้จานนะ
มือนั่นน่ะ เขาร่วมศีลอยู่บ้านเฮาน่ะศีลธรรมน่ะ
จานตายแล้ว
ข่อยว่าเจ็ดมื้อนี้บ่แม่น
ไปใช้จานนะเชียว
สิบเอ็ดมื้อนี่ได้
บ่
ผู้มา
เป็นปะ
สิบเอ็ด
นะมึงน่ะ
สิบ
บ่วะ
บ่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 กูโทรใส่อัน
เอ็ดมื้อนี่น่ะ
ว่า
นั้น
เออ
ก็สิบเอ็ดมันก็ใกล้สิเบิดเดือนแล้ว
ใกล้แล้วมือวันมือวันอาทิตย์นี่พอดีสินดับไล่เอา
เบิ่งเด้อ
มือวันอาทิตย์มืออื่นมือฮื้อนี่
แม่นบ่บ่า
สิบเอ็ดคำนี่วันพุธ
เจ็ดคำนะปงศพ
เอ่อวันพฤหัส
เนี่ยพอบ้านพะโลพลาย
สิบสองศุกร์สิบสามเสาร์สิบ
แม่นบ่
เออมาเจ็ด
สี่ทิศ
เจ็ดคำมันสุกร์
นี่ก็แม่นละเออ
บ่บอ
มื้อนี้สิบเอ็ดคำมื้อนี้นะเสือฮารุนา
แปลว่า อันแฮมคำหนึ่งวันทิศไล่โลด
เสืออาจารย์ใหญ่พี่
อ่า
ไล่โลด
มีแต่จาน
เด้อเด้อเด้อ
พี่อาจารย์ใหญ่พี่อาจารย์ใหญ่พี่
ถามทับแล้วบอล
นี่หมายความบอกไฟนะชีวิตหมายความเรานะ
มื้อนี้สิบเอ็ดมื้อนี้นะ เอ้ย
แม่นบ่
อาจารย์สินธรรมนี่ไม่ธรรมดา
แม่นแม่นแม่นพะโลพลายนะเมื่อเจ็ดคำ
โอ้ยสิแม่นเด้อเว้ย
มื้ออื่นเนี่ยก็แฮมสิบสอง
เออ
บ่เออเออสิแม่นอยู่ข่อยไป
คันไผเว้าผิดก็ขอโทษ
ก็ได้
คันไผเว้าถูกก็ขอโทษ
แม่นว่าบ่ถึก
ก็ได้เพชรกินเหล้าเด้อ
บ่แม่นก็สิแม่นอยู่ฟังเด้อเฮาไปใส่บาตรหั่น
แต่ว่าคนอยู่ในนี่นั้น
เออ
มือสามคำเนาะ
ทางเสียวะ
แม่นแล้วนะมันป้าเลย
สามคำไปใส่บาตรอยู่วัดนี่บ่แม่นคำหนึ่งได้สามคำนะเฮาไปใส่บาตร
แฮมสามคำแฮมสามคำ
สามคำเออแฮมสามคำเฮาใส่บาตรนี่สามสี่
แฮมครับชามครับ
มื้อนี้นั่นแฮมสิบเอ็ดเพราะว่าเมื่อวานนี่บุญนั่น
ห้าหกเจ็ด เออแม่นแม่นแม่น
บุญนั่นแฮมสิบคำเมื่อวานนี่
สิบเอ็ดนั่นแหละแม่นแหละ
บ้านเฮาน่ะบุญแจกนะ
มันในชีวิตค
บุญนั่น
เออสิบเอ็ดสิบเอ็ด
แม่นเลิกบุญนี่มือสิบเอ็ด
อืม
บุญพะโลพะลายนั่นไม่เจ็ดคำปองส้มจะทานนะแต่ว่าบุญน้ำบ่ฮอด
แม่น ข่อยหลงไหลว่ามือคำหนึ่งไปใส่ไปใส่
ำโทษเด้อ
วันนี้
บาทมือ
โทษเด้อ
อดีตเก่านั่น
สิบหาบ่แม่นข่อย
บ่แม่น
เสีย
ได้
ว่าเอาอัน
ชีวิต
ข่อยได้
นี้นะ
อยู่บ้านโนน
ผิดล่ะ
ของเก่ามาให้เจ้ากินได้
เขาจะได้มาได้
เจ้าเว่าผิดได้
นี่มาได้ดอง
เอาแหละ
แม่นบ่
เด้อเด้อ
เจ้าพ่อใหญ่เจ้า
หมู่เจ้าว่าผิดได้หมู่เจ้าว่าชิมาวานนี่
อืม
มื้อนี้จังมา
เนาะ
และ
มันบ่แซ่บที่มือนี้บ่แซ่บมือนี้มันมันมัน
เออ อันแม่ตู้หมู่เจ้านั่นโอ้ยยานมันบูดมันเน่า
บ่แล้วก็
ว่าฉันนาบ่แหล
ไปหนึ่ง
ซื้อมาเพื่อเพิ่น
เราไปอุ่นได้นี่เนี่ยอุ่นท่าหมู่เจ้าได้นี่
เป็นหนึ่งใหม่นะฮะ
แต่ว่ามาหลายอยู่นี่มานี่
หนึ่งใหม่มันบ่ไข่เนาะมันบ่หวานบัดนี้
ทีมงานนี่มาหลายอยู่หากยังบ่ได้ปลาหมู่เจ้าใดเออบ่ปลาบ่ได้
บ่อันเนี้ยซื้อมาให้พ่อใหญ่กับ
มักพร้าว
โอ้ยบักขี้หักมันหยัง
ฮะ
แม่นหยัง
ยัก
เนี่ย
ไม่หยัง
ไปลงลงลง
เป็นฮัก
บ้า
เถียงดันเมื่อกี้นี่
อืมเพลงนี่ยวงนี่
อืม
ไปไปถอยถอย
เอาบอกไม่เดียว
บ่นะเฮือนข่อยนี่บ่ฮักนะ
บ่ว่าติ
บอมันลั่นนี่อยู่นี่
ว่ามึงนะ
ลั่นเลยนี่บอกไป
มันลำซื่อๆ
มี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 เขายิงมาใช่ข่อยเดี๋ยวนี้ฮะข่อยบ่ย่าน
เอาเร็ว เอาแหละ
เขายิง
เอาเลย
ยิงมาโลดตู้ก้อนนี่บ่ย่านดอกยิงมาเช้าลูกกับเช้า
เบิ่งกู กูลงมาชอบมาก่อนเดียว
หยุดเชียวหยุดหยุดหยุดบ่
กูจะช่องมึงเดียวกู
เฮือน
สิไป
ก็บ่ย่าน
กูบ่ฮัก
ซองเบิ่ง
คือกัน
ยิงมาใช่
กูก็บ่ย่าน
ยิงมาโลดบ่บ่ย่านบ่ย่านบ่แลยับเข้ามาโลดยิงมาใช่โลดอืม
ตัว
มันยังกันนะพอตู้
ไปก็ตกใจเบิดกินนี่
บ่บ่บ่ให้ย่าน
เฮาลงไปชมเบิ่งก่อนเด้อ
บ่บ่บ่ช่องโลดช่องโลดช่อง
ลงไปชมก่อนว่ามีหยังอันเนี่ย
ลังทึมโดดเนาะ
ก็ได้
หยุดอะไรกินนี่ฮะ
ช่องก็ได้ อืม
จักว่าอัน
เป็นหยังหนก
ป๋าเถียงข้างเถียงจนลั่นมื้อนี้กินหลังอ้วกรถเบิ่งแน่พี่น้อง
อย่าเถียงกันบัด
อ๋อเห็นแล้วมื้อนี้ฮะ
อันจะว่าบ้านนี่
มีอันว่า
ของทุกคน
เพื่อน
บ่แม่นว่าที่ว่า
รักสหายมาหารถ
เด้อ
แป้นเถียงตู้ก้อนจนว่าลั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอโทษขออภัยพระ
โอ้เสียงว่าว่าอยู่เทิงๆบูโอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับทางบ่าวกับไพ่กับบ่มีอย่างไรเนาะก็ขออกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมาเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะไว้พอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ย